สวัสดีครับหิวแล้วพากินโชว์มาแล้วครับ นี่จัดนี่ครับ อะไรเขาเรียกอะไร เขาบอกว่าเป็นชาบู ชาบูเสียบไม้ ทีแรกจะเอามาทั้งไม้แหละ แต่ เอามาแล้วมันจะกินลำบาก ก็เลยต้องเอามาแบบนี้ครับ เริ่มเลยว่าครับโอ้โหร้อนร้อนร้อนเลยครับ ยอด เมื่อวานไม่ได้ลงคลิปเลยครับ มีงานวิ่งทั้งวันเลย เห็ดเข็มทองกับ หมูสไลด์ ร้อนๆเลยครับอุ่นๆเลย เพื่อสุขภาพครับกินผัก ตอนนี้หัวใจเป็นสีชมพูครับ สีชมพูดูหน้าตา <laughs> เขาเรียกว่ายิ้มเปื้อนน้ำตาครับ แครอทครับเสริมวิตามินอะไรนะ เบตาบีนอะไรไม่รู้อะ ร้อนมาก อันนี้ข้างหน้าผมลองสองชั้นนะเนี่ยอย่างนั้นผมร้อนมือไปนานเนี่ย ครับ หมูพันเห็ดเข็มทอง จะนั่งกินอยู่ที่ร้านก็คนเยอะโอ้โห ไม่ไหวครับ เรียกว่าอะไรไม่รู้อะ อยากกินก็หยิบมา แต่ผักอร่อยนะ หวานหวานไงไม่รู้ ผมไปยืนรอนานคนเยอะมาก หวานจัง ช้อนเขามีให้นะครับแต่ผมไม่ใช้ วันนี้หนักไปทางผักกระทางปลาครับ ชิ้นปลาห่อสลายครับ อร่อยมากครับ <coughs> เห็ดออริจิกับหมูแล้วก็ ผักกาด แซ่บมากๆ สุดยอดครับโอ้โหดูดิฟันยังโกอยู่เลย ถ้าคนไม่เยอะน่าจะ นั่งกินอยู่ข้างในอ่ะ นี่ขนาดเปิดแอร์แล้วเหงื่อแตกเลย <laughs> ร้อนขนาดไหนก็คิดดูครับ <coughs> หมดแล้วครับ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ